The Lord of hosts will do battle for us. Behold his mighty hand.
ถ้าพระเจ้ามิได้ทรงสร้างบ้าน บรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้ามิได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนคร คนยามที่ตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า Hope Channel Special ในอาทิตย์นี้เราได้กลับมายังสถานที่ที่เราจะสร้างสถานนมัสการของคริสตจักรความหวังแพร่อีกครั้งหนึ่ง แต่ในอาทิตย์นี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียว ยังมีพี่น้องของเราอีกมากมายที่มายังสถานที่แห่งนี้ เขามาทำอะไรกันนั้น พี่น้องตามไปชมกันดีกว่าครับ
วันและคืนที่ผ่านพ้น เราต่างคนมาร่วมฝัน สร้างความฝันอันยิ่งใหญ่ รับรู้ทุกดวงใจ ว่าเรากำลังก้าวไป เราผูกพันดังพี่น้อง เราประคองกันก้าวเดิน หากพลาดล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ ไม่แพ้ไม่เคยท้อใจ จะเป็นกำลังให้เธอ แม้ทุกอย่างที่เราตั้งใจ ไม่เคยได้มาง่ายได้ อุปสรรคเป็นสิ่งท้าทาย ให้ใจเรากล้าเผชิญ จวบจนวันนี้ จึงมีวันแห่งความหวัง
แล้วไปตุยมรถ
ยังไม่จางหายไป
เรา ตังเพื่อตังพอ
เปลี่ยนเวรกันมาเฝ้าโบสถ์นะดิญาตาราง
จวบจนวันนี้ จึงมีวันแห่งความหวัง ที่ก่อเกิดเป็นพลัง รักยังไม่จางหายไป ผูกพันชีวิต พระคริสต์ทรงสถิตกลางหัวใจ มุ่งสู่จุดหมายเพื่อชนชาวไทย ก้าวออกไปสรรสร้างสังคม คนมากมายรอความ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาทำดีเพื่อคริสตจักรของเรา โดยการแผ้วถางตัดต้นไม้ อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาส มีส่วนร่วมในการที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยกัน โอ๊ยเกิกหน้าเนี่ย <laughs> ขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้เรามาพัฒนาสถานที่ที่จะปลูกพระนิเวศหลังใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวพี่น้องดูเรามีเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายนะคะ <laughs> ก็เป็นสถานที่ที่อนาคตเราจะย้ายมาที่นี่นะคะ
โอเค พี่น้องตอนนี้เรามาร่วมพัฒนาโบสถ์ที่กำลังจะสร้างขึ้นภายในสามเดือนเสาร์หน้านี้เราจะมาร่วมแรงร่วมใจกันเผากันนะคะ
พี่น้องที่เขาจะได้หนุนใจกันนั่นก็คือว่าการที่สร้างพระนิเวศการทำงานที่นี่เนาะก็ขอหนุนใจพี่น้องว่าให้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็มีความที่จะความหวังใจ ความเชื่อว่าพระเจ้า จะสถิตอยู่กับเราทั้งหลาย และพระเจ้าจะทำการใหญ่ผ่านชีวิตของเราทั้งหลาย ที่ร่วมไม้ร่วมมือกันที่มาทำการนำงานวันนี้ด้วยความสัตย์ซื่อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วพระเจ้าจะอวยพรหน้าที่การงานอู้สิ่งใดพระเจ้าก็จะรับฟังในคำอธิษฐานและความจริงที่เขาแสวงหาเนาะ วันนี้ขอ พระเจ้าจงอวยพรกับพี่น้องในสมาชิกของเราทุกคนขอหนุนใจตั้งแต่นั้นเริ่มต้นด้วยความเชื่อ กระจบลงด้วยความเชื่อเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรครับ
ในฐานะที่เป็นประธาน สร้างพระนิเวศของพระเจ้านะครับ ตอนนี้สถานที่เราพร้อมแล้วครับ มาทำด้วยกันนะครับ สร้างพระนิเวศให้แล้วเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็จะสร้างแล้วครับ ภายในเดือนภายเดือนเดือนนี้ผมต้องขึ้นฐานรากแล้วครับ ให้พี่น้องเทกายและใจสร้างพระนิเวศ เราไม่ต้องเช่าเขาแล้วครับ เดือนละหมื่นขอบคุณพระเจ้าครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสที่จะ ไม่ต้องเช่าอีกต่อไป เรามีพื้นพื้นที่เป็นของเราแล้ว วันนี้เป็นโอกาสที่ เราจะได้รับพระพร เราได้มาถาง แผ้วถางเพื่อจะสร้าง พระนิเวศหลังใหม่ให้ให้กับเราเพื่อเราจะไม่ต้องเช่าอีกต่อไป ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เราร่วมแรงร่วมใจกันเหมือนกับวันนี้ และทุกๆครั้งที่มาวันหน้าก็จะได้ เห็นการเปลี่ยนแปลงและเห็นคนมาเพิ่ม ขึ้นอีกเท่าตัวเพื่อจะ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า
สถานที่ในการที่เราจะสร้างพระนิเวศของพระเจ้าคริสตจักรความหวังแพร่ของเราเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก เหมาะสำหรับสำหรับที่เราจะนมัสการพระเจ้าที่นี่เนาะแล้วเราที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกันกับผู้นำของเราเนาะที่จะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะสร้างพระนิเวศหลังนี้ให้สำเร็จเนาะเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ในพระเยซูเป็นไปได้อยู่แล้ว มันมีแต่สำเร็จและก็สำเร็จและก็ชัยชนะ
วันนี้เป็นวันเริ่มต้น ที่เรามีโอกาสได้เข้ามาในการแผ้วถางสถานที่ของเรา พี่น้องครับดูสถานที่ของเรานะครับว่ามันเป็นที่ที่เหมาะมากสำหรับการที่เราจะเป็นสถานนมัสการพระเจ้า สิ่งที่ล้อมรอบนะครับเป็น ธรรมชาติจริงๆนะครับ พี่น้องที่นะครับ เราเชื่อภายในสามเดือนนี้ พระนิเวศ ของพระเจ้าแห่งนี้นั้น มันสามารถใช้การได้ พี่น้องที่รักครับ ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกัน เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ยาก พี่น้องที่ครับ หลักการของพระเจ้าบอกว่า ถ้าเราเริ่มต้น พระเจ้าจะเป็นผู้ร่วมงานกับเรา พี่น้องที่รักครับ งบประมาณที่เรากำลังจะใช้อยู่นี้ วันนี้เราเชื่อว่าพระเจ้า ทรงเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้สำหรับเราแล้ว เพียงแต่ว่าวันนี้ ให้เราเริ่มต้น ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าวันนี้ถ้าเราตัดสินใจ ร่วมมือกับผู้นำ และวิงวอนกับพระเจ้าร่วมกัน พระเจ้า จะเป็นผู้อวยพรเรา พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวผ่านทางโยชูวา บอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด และเราเชื่อว่าการสร้างเรศในครั้งนี้นั้น จึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
จวบจนวันนี้
ดังคำที่ผู้นำได้หนุนใจเรา เมื่อเราได้เริ่มต้นแล้ว พระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะทำการอันยิ่งใหญ่ผ่านความเชื่อของเรา พี่น้องครับ ในวันนี้เท่ากับว่าเราได้ประกาศการเริ่มต้นแล้ว ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรท่ามกลางความเชื่อของเรา การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การร่วมมือร่วมใจกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ความหวัง เป็นพลังแห่งชีวิต คือความหวังของชนชาวไทย พลิกพื้นดินขึ้นใหม่ ให้เต็มด้วยความสมบูรณ์ เมืองจะเต็ม